สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาตามนัดครับสำหรับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางครับต้องบอกก่อน <coughs> อย่ามาเชื่ออะไรผมมากนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันมองไม่เห็นเนาะเราจะไปมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแนวทางเท่านั้น เนาะถ้ามั่นใจขนาดนั้นนะครับไม่ต้องทำอะไรนะฮะ เอาตามศาสตร์ที่เราคำนวณแล้วกันนะครับ ความน่าจะเป็น เนาะ เอาเดี๋ยวนะครับ เกิดอะไรขึ้น <coughs> โอเคครับ วันนี้วันที่สามสิบ พฤษ สามสิบตุลาสามสิบตุลานะฮะ ผ่านไปครับสำหรับออกพรรษาเมื่อวานนี้ อ้าวหลายท่าน คงได้ดูบั้งไฟพญานาคครับ หลายท่านก็ออกมา พูดถึงบั้งไฟพญานาคเออ ก็แล้วแต่นะครับนานาจิตตังเนาะ ความเชื่อนะครับ คนที่เขาเคยเจอเขาก็จะเชื่อนะครับก็เหมือนผีนี่แหละครับ คนที่ไม่เคยเจอก็จะบอกว่าไม่มี คนที่เจอก็จะบอกว่ามีนะครับ นั่นแหละไม่ได้ต่างอะไรกันนะฮะ ฉะนั้นเราก็ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแล้วกันเนาะ ในเรื่องที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวทักทายกันหน่อยนะครับ <coughs> สวัสดีคุณธนพรนะครับ เดี๋ยวอื่นค่อยพูดถึงเนาะ แต่วันนี้นะครับสูตร แน่นอนมากนะครับ แน่นอนมากนะฮะ ถ้าไล่มาจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยโอ้โห เยอะนะครับ อ่ะแต่นี้เราจะเน้นไปในเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยเฉพาะนะครับมันก็ไม่น่าจะวิเคราะห์นานอ่ะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาด้วยแล้วกันนะครับทุกท่าน ที่ร่วมบุญเข้ามานะฮะตามกำลัง ของแต่ละคนนะครับตามกำลัง ก็อนุโมทนากับทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ขอให้ผลบุญนี้นะครับใครติดขัดอะไรยังไงอยู่ก็ขอให้มันผ่านพ้นอุปสรรคไปนะ นานๆ เราจะได้ร่วมทำบุญแบบบุญใหญ่ครั้งหนึ่งต่อปีนะฮะ ก็จุดประสงค์อะไรครับ คือมีพระอยู่รูปเดียว วัดกำลังจะพัฒนานะครับแล้วแบบเอ้าไปกันหมดเลย เหลืออยู่องค์เดียวนะครับถ้าแบบไม่มีการพัฒนาหรือไม่มีทอดกฐินอะไรอย่างนี้ผมว่าไปแน่ๆมันก็จะกลายเป็นวัดร้างไปนะฮะ เออก็นั่นแหละครับทำไปหน่อยเนาะ คนไทยนะครับคนพุทธก็ร่วมกันทำฮะ ทำกฐินเนี่ยนะครับด้วยบุญเยอะนะ ยอดเดี๋ยวนะครับ ตอนล่าสุดตอน ที่ปิดยอดนะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เนาะแต่ว่าก็มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวค่อยไป อ่าทีหลังเนาะ ก็เป็นทีหลังนะครับเพราะพรุ่งนี้จริงๆตอนนี้ช่วงบ่ายกะว่าจะไปทำต้นเงินนะครับแต่ว่า ไม้ยังไม่เสร็จ ก็น่าจะเป็นช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวคงต้องไปแลก แบงค์ร้อยด้วย แต่จริงๆบางท่านก็ว่าใส่ซองไปถวายเลยนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ครับประเพณีแต่ก่อนนะมันคือ เป็นต้นเงินผมว่ามันมันดูโอเคกว่านะ เนาะ ใส่ซองจริงๆมันก็ได้แหละครับแต่ว่าเป็นต้นเนี่ยผมว่ามันดูดูดีกว่า นะประเพณีเขาทำมาอย่างนั้นครับก็ทำตามนั้นแหละ เนาะ ตามนั้นนะครับ อนุโมทนาด้วยแล้วกันนะครับหลายๆท่านนะฮะ ยังไงก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนะทำบุญสิ้นปีพอดี ใก <coughs> ล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ <coughs> มารัฐบาลครับ ใครกดแชร์ขอให้รวยแล้วกันนะฮะขอให้ถูกเน้นๆโอ้วันนี้ มีสองเลขนะครับที่ อ่าอ่ามีตรงอยู่อันนึง นะครับ แล้ววันนี้จริงๆเข้ามาตั้งแต่เช้าเนาะ แม่ เราบังเอิญอีกแล้วเนี่ย คำนวณไปมาเนี่ยนะครับรู้สึกว่า ตอนแรกไม่ไม่เห็นตัวนี้ตัวเด่นนะแต่ว่าอ้าวมองมาไล่เดียวชัดๆโอเค เป็นเลขเด่นซะงั้นนะครับ อ่ะไปเลยดีกว่านะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก แอดแอด ยังครับ <laughs> คำนวณนะ เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางนะครับต้องบอกก่อนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โปรดใช้ตังในการลงทุนนะครับ <laughs> ใคร อ่าเอาแบบซื้อพอได้ลุ้นก็พอเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถูกมันจะได้แบบ ได้ตังค์จริงๆเนาะ ไปซื้อใต้ดงใต้ดินอย่างนี้นะครับถูกมาเยอะๆไม่ถูกไม่จ่ายนะ ผิดกฎหมายด้วยนะครับฉะนั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ใบละแปดสิบบาทนะครับแต่ถ้าเดินไปซื้อเองก็หนึ่งร้อยนะฮะ แต่ถ้าแม็กใส่กันแล้วว่าอ่าเป็นชุดก็ ตกใบละร้อยยี่สิบร้อย สมมติว่าห้าใบนะครับก็หกร้อยนะฮะ ใช่ไหมขออภัยที่เอาความจริงมาพูดนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะค่าลูกแม็กเปลืองอะ แพงแพงที่ลองดึงลูกแม็กออกสิครับมันก็จะเหลือใบละร้อยนะฮะ พอเย็บแม็กปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นมูลค่าขึ้นมาทันที แล้วก็ ถ้าดึงกระดาษ <coughs> อะไรนะฮะ สองใบสิบสองล้านนะฮะ ห้าใบ หกสิบล้านเนาะ โอ้สามสิบล้าน ดึงอันนี้ออกกับแม็กออกนะครับราคาจะลดลงทันที นี่คือการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลแพงนะฮะ <laughs> จริงไหม เออลองดูสิครับมันก็จะเหลือใบละร้อยนะฮะ ถ้าแม็กปุ๊บเนี่ยนะครับราคาขึ้นทันที มีใครเถียงไหมฮะจริง <laughs> ลองไปซื้อดูสิครับไม่เชื่อนะฮะ แก้ไม่ได้นะครับ แต่จริงๆผมเคยบอกไปหลายครั้งเลยครับว่าจริงๆมันแก้ไม่มันแก้ได้ถ้าจะแก้นะ เปลี่ยนจะยากเลยครับคุณก็ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ต้องเอาแบบตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับลงมา มาซื้อหวยใต้ดินครับ มาศึกษาก็ได้จริงๆลูกน้องคนเก่งเยอะ จริงไหม ศึกษาดูสิครับ หวยใต้ดินเขาเล่นยังไงฮะ มีครับมีอะไรฮะมีโต๊ด มีสองตัวหน้า สองตัวหลัง มีบนมีล่าง มีโต๊ดเออ ก็เอาสิ่งเหล่านี้นะครับเข้าไปในระบบลอตเตอรี่สิครับไม่เห็นจะยากเลยเห็นไหม เนาะ สมมติว่าเลขออกอะไรนะสี่สี่หกอ้าว ในสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกโต๊ดใครซื้อสี่หกสี่อะไรอย่างนี้ถูกโต๊ด ได้ตังค์เนี่ยแก้ปัญหาได้จริง ใช่ไหมฮะ ได้จริง นะฮะแล้วก็สองตัวเออราคาให้มันเยอะกว่านี้ สองตัวเขาจ่ายบาทละร้อยบาทละห้าสิบบาทละอันนี้แปดสิบบาทใช่ไหมครับคูณก็คูณเข้าไปสิครับ เนี่ย ถ้าก็ถูกสองตัวเนาะสมมุตินะครับ เอาแปดสิบบาท คูณไปเอาบาทเก้าสิบนี่ฮะให้เขาได้เจ็ดพันสอง โอ้แก้ได้สบาย จริงไหม เอาต่ำๆก็ได้บาทเจ็ดสิบอ่ะ เอาแปดสิบคูณเจ็ดสิบโอ้ผมว่าคนแห่มาซื้อลอตเตอรี่ครับไม่มีไปซื้อใต้ดินแน่ จริงไม่จริง นี่ แนวทางแก้นิดเดียว แต่เขาไม่แก้แค่นั้นเองนะครับอ่ะอย่าไปยุ่งกับเขาแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็บอกให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะแต่ว่ารางวัลใต้ดินมันเยอะกว่าไงครับคนก็แห่มาซื้อใต้ดินสิครับเห็นไหม มีแค่สามตัวหน้าสามตัวท้ายแค่นั้นเอง อาจจะมีรางวัลอะไรคุณก็จะบอกว่ามันมีรางวัลที่สองไงรางวัลที่ห้าไงนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งล่อตาล่อใจครับสิ่งที่ล่อตาล่อใจคือสองตัวท้าย กับโต๊ด เนาะ นั่นแหละมีบนมีล่างเหมือนกัน แก้ได้แน่ๆนะครับจริงๆ แก้ได้เลย เอ่อไม่มีเล็กอันเนาะจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวทักทายกันหน่อยนะครับก่อนที่จะไป คุณสุพัชชาคง เอ่อสุวดีเนาะ คุณแอนสุนิสา คุณชุติมาคุณจอย คุณเบียร์ถูกไหมวันนี้ ไม่พูดดีกว่า คนละนี่กันนะครับฉะนั้นเราก็จะไม่พูดนะฮะอันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคุณเบญญาภานะครับ คุณเอ่อเนี่ยฮะครูสุจริตอินทแปลงนะฮะ คุณวันเพ็ญ ชีวิตใหม่สดใสกว่าเดิมคุณยุพานะครับ คุณมาริกานะ ตามนั้นแหละครับการแก้ง่ายนิดเดียว ขึ้นอยู่กับว่าจะแก้หรือไม่แก้ แค่นั้นเอง แต่แต่ถ้ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะนั่นแหละเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นอะไรเหมือนกัน เป็นอย่างนี้นะฮะ ไป เอาเลยนะครับ รัฐบาลงวดนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะในการรับชมนะครับ โอ้บางสำนักคำนวณออกมานะครับว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ก็อย่าไปขัดนะครับ ผมไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นนะครับ เขาบอกว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่ะผมจะพูดให้ฟังนะครับ คุณผู้ชมฮะ ผมจะพูดให้ฟังนะ เนี่ยผมเคยสอนหลายๆรุ่นด้วยเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณตามสำนักไหนสำนักหนึ่งเนี่ยนะครับ คนที่ตามอยู่แล้วนะดี แต่สมมุติว่าเราเราตาสีตาสานะครับสมมุติว่าอาคุณพันนิพาอย่างนี้นะฮะ ตามสำนักนี้มาหนึ่งสอง เข้ามาสองงวดติด แล้วงวดที่สามเนี่ยนะครับ คุณแมวเงาเนี่ยนะฮะ คุณคุณพันนิพาเป็นเพื่อนคุณแมวเงาเนาะ เฮ้ยฉันถูกมาสองงวดแล้วตามอาจารย์ท่านนี้สิ แน่นอนถูกแน่ๆก็สองงวดมันเข้าไงแบบชัดๆเนาะ คุณแมวเหงาตามครับ เต็มเต็มเลยฮะ เลขออกมาเนี่ยครับจะไม่เฉียดเลยครับ จริง นะฮะเต็มที่ผมให้สามครับ นะ แต่คราวนี้คุณแมวเหงารอบต่อไปนะงวดที่สี่นะฮะ อ่ะคุณพนิพาก็จะชวนอีกเฮ้ยเอาแก้ตัวสิคุณแมวเหงาก็ไม่ดีกว่าค่าหวยไม่จ่ายเขาเลย จะให้มาตามอีกคงไม่ไหว นะครับแต่ถูกนะคราวนี้ งวดนี้เขาหลุดงวดหน้าเขาจะถูกนะครับ ตามนี้ ถ้าคุณเข้าไปแทรกช่วงนี้ตายครับ นี่คือประสบการณ์นะฮะที่เล่นหวยมาประมาณห้าร้อยปีนะครับ <laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะสำนักไหนก็แล้วแต่ครับจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้ นะ คุณฟังไว้เลยนะฮะ เป็นไหมไหนใครไม่เป็นบ้าง เนี่ยสมมติว่าอยู่ดีๆตามหนึ่งสองสามมาเอาคุณถูกอยู่แล้วแต่พอคราวนี้เราไปตามบ้างนะครับ ตายยังเขียดแต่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 ตายยังเขียดเลยล่ะครับจริงๆ คุณเชื่อผมเถอะ อ่ะจะรอดูครับแต่ถ้ามาก็แสดงว่าเขาเก่งจริงเลยครับ <laughs> เออ เอาจริงๆนะมันไม่มีใครที่แบบจะรู้คาดคะเนได้ล่วงหน้าขนาดนั้นนะครับว่ามันจะมาจริงหรือเปล่า แต่มีอาจถามว่ามีไหมมีนะครับแต่ว่ามรณภาพไปหมดแล้วนะครับ ที่เห็นเห็นนะ ที่จากที่ดูประวัติมาเนี่ยนะครับ มีอยู่สองท่านเท่านั้นที่เห็นเห็นเลยนะครับแต่จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านั้นแหละ มีท่านไหนฮะหลวงพ่อเขียน เนาะวัดบางมูลนาคถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก สองท่านนี้นะครับเอาแต่หลวงพ่อเขียนเนี่ยนะครับอันนี้ชัดๆอันนี้ฟังจากที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดไว้นะ อันนี้คือของจริง นะครับ จริงไม่จริงไม่รู้ครับแต่ว่าสามารถที่จะเขียนรางวัลที่หนึ่งนะครับ หกตัวนะฮะ ยี่สิบงวดนะครับ เขียนให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยนะฮะ ยี่สิบงวดติดเลยนะ สองสามตัวมันน้อยไปครับเอาหกตัวเลย แล้วถูกทุกตัวนะครับยี่สิบงวดนะครับ อันนี้จริงแต่ว่าจะได้เฉพาะคนที่ มีวาสนาเท่านั้นนะครับมีโชคลาภเท่านั้น เราตัดสินศาบางทีมันไม่มีโชคมันก็ไม่ได้ครับ เนาะอ่ะลองไป ฟังดูครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเทศไว้อยู่ นะ อ่ะมา รัฐบาลเราก็ไปไกลเหลือเกินไม่อยากให้เสียตังค์ครับใช่เลยหรอก เนาะ บางคนก็ทุ่มเฮ้ยงวดนี้แหละงวดนี้แหละของฉันงวดนี้แหละ ตอนไม่ใกล้วันก็เลิกซื้อแล้ว พอแล้ว รัฐบาลซื้อไปก็ไม่ถูกเลิกแล้ว พอใกล้วันมานะฮะฝันแล้วครับ <laughs> เออจะเป็นอย่างนี้เนาะ ใกล้วันมาทีไรนี่เลขมาทุกทีเลย แล้วก็อดไม่ได้นะฮะ มาตัวเด่นครับ อ่าสวัสดีครับคุณนิดหน่อยครับ แต่ว่ามันก็เป็นความสุขของเราครับไม่เป็นไรหรอกเนาะ ซื้อได้ครับแต่อย่าเดือดร้อนตัวเองเหมือนทำบุญเลยครับอย่าเดือดร้อนคนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าขอตังค์คนนี้มาขอ <laughs> จ่ายค่าหวยเขาเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่ไหวได้อย่างนั้น อ่าขอบคุณนะครับที่กดแชร์ไปครับ อ่าคุณปุ้ยนะครับ คุณปุ้ยคุณปุ้ยคุณปุ้ยเนาะ โอ้วันนี้ผมขออภัย หนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เป็นรัฐบาลครับ ดูดูดวงผิดคิวนะฮะ อ่าสลับกันแล้วเขาก็ล้อหล่อนะครับโอ้ย จูดเลย คนหนึ่งก็ล้อหล่อ เออจำเวลาผิดครับขออภัยนะครับเบลอจริงๆอ่ะแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวทอดกฐินนะครับเดี๋ยวไปทอดพระไตรด้วย แล้วก็ อ่านี่แหละครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เราก็ไปร่วมทำบุญกันส่วนใครที่มาทีหลังนะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับก็เอาเข้าบัญชีสะสมบุญต่อไปเนาะ แต่ได้ร่วมเหมือนกันนะครับ สบายใจได้นะ เด่นครับหนึ่งตัว เอาตัวเดียวเลยไหมเก่งเกินไปครับไม่เอาฮะ เก่งเกินไปแต่คำนวณจริงนะไม่มีศูนย์เลยนะครับ เด่นคือสี่สองครับ สี่สองเออแต่ก็ไม่แน่เนาะอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะครับอาจจะเป็นสี่ศูนย์ก็ได้ แต่คำนวณไม่มีนะฮะ นี่คือตัวเด่นนะครับหนึ่งตัว ตัวเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวผมวงกลมไว้ให้ อ่ะ ตัวรองลงมาที่ต้องติดไว้นะครับ ต้องต้องติดไว้ เผื่อมันฉลับนะฮะ ก็คือ สี่หนึ่งครับ ตามมาด้วย สี่แปดครับ พอ ฝั่งสี่นะ ฝั่งสองครับคราวนี้ ฝั่งสอง สอง หกครับ แล้วก็ สองแปด เลขมีอยู่ห้าตัวครับทั้งหมดฮะ แต่ว่ามันจะมีของแถมนะ <laughs> บางคนไม่ชอบของแถม แถมดีไหมแถมดีครับ เพราะว่า เอาตามเขาหน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้คือ มันตรงกับเจ้าแม่นะฮะ แล้วก็ตรงกับภรรยาพอดีนะครับ ภรรยาฝันพอดีครับว่าเขียนเลขให้กับคุณหมอท่านหนึ่งครับ ตัวแดงๆใส่กระดาษตัวใหญ่ๆ เนาะแล้วมันชนกันกับเจ้าแม่ บอกมาครับฉะนั้น ตามครับ เลขนี้ฮะ สอง หนึ่งครับ อ่ะหกตัว ไปสามตัวครับไปลุ้นกันครับ เจ้าแม่ กระซิบบอกว่า มันจะออกตัวนี้ แต่หลังๆมาเจ้าแม่ไม่ค่อยถูกเลยนะ อ่า ตัวต่อไปครับ เนาะ เออ หลายท่านเพิ่งเพิ่งมานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็ใช้สตางค์ของท่านนะครับไปซื้อนะอย่าเอาตังค์คนอื่นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่มีนโยบายให้ไปซื้อใต้ดินอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีลิงก์อะไรด้วยนะครับ ไม่มีการชี้นำอะไรทั้งสิ้นนะ อย่าแปะลิงก์นะฮะ ผิดกฎหมายนะ เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ แล้วก็ แปด สี่สอง จริงๆผมชอบชอบศูนย์แปดสี่นะกับหนึ่งแปดสี่ ตัดออกไปครับ อ่ะ ที่มันคล้ายกันคือตัวนี้ครับสองหนึ่งนะฮะ ผมขอตามบ้านเลขที่ผมอีกสักรอบหนึ่งนะครับรู้สึกว่า เหมือนจะมาอย่างไงไม่รู้ อาจจะสลับตำแหน่งกันเนาะหนึ่งแปดสองสองหนึ่งแปดนู่นนี่นั่นนะครับ จำได้ว่างวดนั้นนะครับไม่ตาม แหมออกเต็มๆเลยนะครับ ตามทุกงวดนะแต่ว่างวดนั้นไม่รู้ทิ้งได้ยังไงจริงๆน่าจะติดไว้หน่อยนะฮะ ทิ้งแล้วเรียบร้อยเลย อ่ะเอาจริงๆนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเลขดังคือเลขอะไรบ้างนะฮะที่ไม่สามารถที่จะซื้อหาซื้อกันได้แล้ว ผมไม่ได้ดูเลยนะครับ มีไหมใครมี อะไรที่ซื้อไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ ไม่น่ามีเนาะ ซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วครับ นะ ตามนี้ หกตัวไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่า ศูนย์ไม่มีเลยนะครับ มีแค่เจ็ดหนึ่งศูนย์ <coughs> ส่วน ถ้ามันเบิ้ลอีกเนี่ยนะครับ โอ้ศูนย์แปดใช่ไหมฮะคุณคุณเบญญาภา ถ้ามันเบิ้ลอีกมันก็จะเบิ้ลตัวเดิมนะครับคือ อะไรฮะสี่สี่ ถ้าเบิ้ลนะ <coughs> จริงๆมันมีเลข ตัวรองเยอะนะครับแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสี่ศูนย์ก็ดีนะครับห้าสี่ก็ดี อ่าสองเก้าอย่างนี้เนาะสามหก ศูนย์สองอ่ะ สามสามห้าศูนย์อย่างนี้นะครับไม่เอานะ คิดว่าไม่น่าจะมาอยู่แล้ว เอาตัวเด่นเลยดีกว่านะครับ งวดนี้ก็ หวังว่านะครับ น่าจะได้เฮ นะ ได้เฮเป็น อ่าน่าจะเป็นเลขปราบเซียนนะครับ เซียนคือศูนย์นะครับ แต่คิดว่างวดนี้จะปราบเซียนนะ เอาละขอให้สี่สองมาเต็มเต็มแม็กนะฮะ เออแต่ว่ามาหนึ่งแปดสองนี่แหละ <laughs> นะ อาจจะมีอะไรที่ แม่ หนึ่งสองอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมวงไว้หน่อยเนาะ คุณอย่าลืมนะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมาเบิ้ล งวดนั้นมันสี่สี่หกกับสี่สี่เนาะมันมาเบิ้ลไปแล้วนะฮะ ถ้าเป็นศูนย์จะเป็นสี่ศูนย์นะ ถ้าเป็นศูนย์นะครับจะเป็นสี่ศูนย์นะครับ แต่ว่าคงไม่ครับ จะเป็นพี่น้องเนี่ยเลยครับ สองหนึ่งเนี่ยหนึ่งสองเนาะ อ่ะก็แล้วแต่นะครับถ้าชอบก็จัดไปครับไม่ชอบก็ดูไว้เฉยๆนะครับให้มันเสียดายเล่นๆว่าโอ้ยว่าจะตามแล้วลืมอะไรอย่างงี้นะ อันนี้คือคนไม่มีโชคนะถ้ามันไม่ถูกก็ดีไป แต่ถ้ามันถูก ก็ แล้วแต่นะครับ ถ้ามันถูกก็แล้วแต่นะ อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เออเดี๋ยวอีกสักครู่ ค่อยมาเจอกันนะครับอ่ะฝากแล้วกันนะครับสำหรับอ่างวดนี้เดี๋ยวเจอกันงวดหน้านะครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเฮงๆส่วนเดี๋ยวนะ พรุ่งนี้ผมดูก่อน ถ้ามันพอมีเวลานะฮะ ในตอนค่ำๆเดี๋ยวอาจจะจุดธูปนะครับ แต่ถ้ามีเวลาก็จะไม่จุดนะฮะ อาจจะนะอาจจะ โอ้แต่ไม่ได้จุดมา สองสาม งวดแล้วนะครับเดี๋ยวจุดหน่อยก็ดีเนาะอ่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ